สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเส้นทางบันเทิงนะครับ ผมไอซ์ ชณภัสครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บ้านพักตากอากาศนะครับ เป็นบ้านของผมเองนะฮะที่จังหวัดตราดในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลากอวนนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ
เส้นทางบันเทิงวันนี้จะพาไปสัมผัสบรรยากาศสวยๆ อากาศบริสุทธิ์ของทะเลจังหวัดตราด ซึ่งเป็นบ้านพักของไอซ์ ชณภัสที่ตอนนี้ใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัว แต่เอ๊ะ ไปไปมามาเวลาว่างก็เหมือนจะไม่ว่างแล้วล่ะค่ะ เพราะไอซ์ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเป็นหนุ่มชาวเล มีลูกมือคอยช่วยกันลากอวนจับปลา เห็นเป็นมือใหม่แบบนี้ไอซ์บอกเลยว่าจับปลาได้เป็นกระบุงเลยนะคะ เราตามไอซ์ไปลากอวนกันเลยค่ะ
แล้วนี่นะครับผมก็กำลังจะสวมบทบาทเป็นชาวประมงแล้วนะครับ อันนี้ตานานะครับพี่ผู้ช่วยในการ ลากอวนในครั้งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คืออวนครับ และนี่ก็จะเป็นไม้สองฝั่งนะครับ ซึ่งก็คือตานาเนี่ยจะต้องจับฝั่งหนึ่งและผมก็จะต้องจับไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อดักปลานะครับ ตอนนี้กำลังจะลากอวนขึ้นฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปลาเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหน ปลาลิ้นหมาครับ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูกันว่า มันจะเต็มถังขนาดไหน ไอซ์ ชณภัสลากทั้งทีมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว มีอยู่สองอย่าง ได้กินเยอะกับไม่ได้กินเลย เป็นไงครับผลงานของผมในวันนี้ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยยังเหลือปลาอยู่ที่อวนอีก พอสมควรนะครับ กินได้หลายมื้อแล้วนะ เป็นยังไงให้ผ่านไหมครับ และนี่ก็คือกิจกรรมยามว่างเวลาที่ผมหยุดอยู่บ้านนี่แหละครับ ก็สำหรับแฟนๆละครนะครับ ที่คิดถึงละครของผมเนี่ย ตอนนี้ครับกำลังถ่ายทำอยู่นั่นก็คือเรื่องสัจจะในชุมโจรครับ ได้ชมแน่นอนไม่นานเกินรอนะครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.